อันนี้เป็นฝรั่งไต้หวันครับเป็นฝรั่งหงป้องสื่อครับ
นี่ไง
อุ้ยฝรั่งไต้หวันน่าจะหล่ออ่ะน่าจะเป็นแบบฝรั่งผสมกับ
ฝรั่งไต้หวัน เนาะเป็นลูกครึ่งจีนอย่าง
โอ้ย
เอเชีย
นี้เนาะแก
ตาต่างเหรอนี่คุณนี่ใช่ฝรั่งไต้หวันเปล่านะ
อ๋อ อ๋อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณพี่เป็นใครเหรอ
อ๋อเป็นเจ้าของครับ
โอ้ยจริงเหรอฮะ
อ๋อ พี่เอกเอาไมค์มาเอาไมค์มาพี่
จำไม่มา
พี่เอกยืนตรงนี้ก่อนยืนตรง
คุณพี่
ครับชื่อโจครับผม
โอ้
อุ้ย
ยเดี๋ยวช่วยพาพวกเราไปเยี่ยวหน่อย
ทำไม
ไปเที่ยว
เอาไปเที่ยว
เที่ยว
หน่อยนะคะ
ไปเที่ยว
พี่โจมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสวนอันนี้ไหมคะ
ส่วนนี้ครับพอดีเป็นสวนที่รับมาจากทางของคุณตานะครับผมแล้วก็เป็นตอนแรก
อ๋อ
อุ้ย
เป็นที่ดินเก่ามาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ คุณตานี่นอกจากจะเป็นเจ้าของเวิร์กพอยต์แล้วยังเป็นสวนเมลอนเลยด้วยเหรอคะ
อัน
ไม่ใช่
คุณ
อ๋อ
ครับ
ปัญญาค่ะอันนั้นคุณปัญญาค่ะ
เหรออ๋อเหรอ อ๋อคุณตาปัญญาเหรอ
ครับครับ
อุ้ยเสียงหล่อจังเลยอ่ะอุ้ยเหมือนเป็นเสียงพากได้นะเอาเบอร์ติดต่อให้คุณเขาเร็วเผื่อใช้งานคุณเขาด้วย064เมื่อกี้ถามเรื่องความรู้ไปแล้วเราถามเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า
อ๋อนี่ ไอ พี่โจมีแฟนหรือยังคะ
อ๋อ
ยังแน่เลย
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีหรือยังนะ
มีแล้วครับมี
มีแล้วคุณเอกมาเลยจ้าคุณเอกอ่ะคุณโจทิ้งเลย
พี่โจเสียใจอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นหนูจะคุยกับพี่เอกเองพี่เอกมีแฟนหรือยัง
พี่โจเอง
พี่เอกก็มีแฟนเลยทำไงดีมึง
มีแล้วนะ อ่ะกูคุยกับมึงอ่ะมึงยังไม่มีแน่ๆอ่ะ
เออคุยกันสองคน
คุณก๊อตจิมีแฟนหรือยังคะ
ถ้าหาก
ยังไม่มีครับ
โอเคค่ะไปค่ะ
คุยกันสองคนค่ะ
แล้วเมลอนเขาจะรู้ไหมนะคะว่าเมืองไทยนอกจากหน้าร้อนแล้วมีหน้ารักด้วยอะค่ะ
คุณโจอายุเท่าไหร่อะคะ
23ครับผม
โอ้
โอ้ย
ย
อายุเท่าหนูเลยหนู
ฮะ
ฮะ
ทำงานไว
มึงไม่ได้ทำงานไวอย่างเดียวหน้ามึงไปไวด้วย จริงๆ
หน้ากูเหมือนเท่าไหร่อ่ะ
50จริง
พี่ต้นขาใครชื่อต้นไหน
ใครวะ
ใครที่
ใคร ที่นี่เมลอนขายยังไงเหรอครับพี่โจ
ขายโลละ100แล้วก็จัดโปรอะไรเงี้ยครับผม
โลละ100นี่ถือว่าแพงไหมจุ่ม
ลูกหนึ่งมันโลเท่าไหร่ฮะเอ้ยลูกหนึ่งมันกี่โล
ประมาณโลจุดห้า
ไม่แพงปกติ
หรอ
ที่แพงๆมีกว่านี้อีกเนาะพวกเมลอนญี่ปุ่นอ่ะลูกนึงแพงเนาะ
อ๋อโลละ100ที่เป็นรถยนต์น่ะเหรอคะ
หือ
ไม่ใช่นั่นโลสรอยจ้ะโลสรอย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเมลอนอายุประมาณ20วันหลังจากเพาะเมล็ดนะครับ
อุ้ย 20 วันโตจัง
นี่
เออเยอะ
ใช่ครับเมลอนจะเป็นพืชที่โตเร็วมากครับ
อุ้ยอยากให้ความรักของเราสองคนเหมือนเมลอนจังเลยอะค่ะพี่โจ
อ๋อ ตั้งแต่
ยังอีกยัง
ความรักของเราจะได้โตเร็ว
ยังอีกยังอีก
อีกมันเหมือนไอ้นี่เหมือนกันเนาะฟักทองปะ
อืม
ตระกูลเดียวกันหมดเลยครับ
มันไม่ใช่ใบมันเหมือนแตงโมอะ
อ๋อไม่ใช่
แตงกวาแตงโมฟักทองเมลอนนี่ตระกูลเดียวกันหมดเลยครับ
ไม่ใช่แตงกวาแตงโมฟักทองค่ะแตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะใส่
คุณโจลองพูดสิคะ
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้ยเก่ง
นี่
รักคนไม่ผิด 25
ทำไมเราต้องปลูกในโรงเรือนแบบนี้เราปลูกข้างนอกได้ไหมแบบไม่เป็นโรงเรือนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ปลูกข้างนอกได้ครับแต่ว่าการปลูกข้างนอกเนี่ยเราจะเจอกับศัตรูพืชพวกแมลงพวกเชื้อโรคเยอะกว่าในโรงเรือนครับ
ศัตรูพืชเขาไม่น่าจะเข้ามาได้นะคะเพราะว่าเขาลื่นอยู่หน้าโรงเรือนแล้วค่ะพี่เพราะว่าทำไมศัตรูพืช
อ๋อ
คนละพืช
อ๋อ
เทยเที่ยวไทย